สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Battlefield หก นะครับ ชื่อในเกมผมจะใช้ชื่อว่า V S I T H นะครับ ถ้าใครยังพอจำได้หรือคุ้นๆชื่อผมเนี่ย ผมเล่นมาตั้งแต่ Battlefield Bad Company สอง แล้วก็มา Battlefield ภาค สาม ภาค สี่ ภาค V ภาค หนึ่ง สองพันสิบสอง ก็เล่นนะครับ แล้วก็มา Battlefield ล่าสุดก็คือภาค หก ก็เก็บมาทุกภาคลากยาวมาจนปัจจุบันผมอายุ สี่สิบสอง แล้วก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่สุดของ เอฟ พี เอส และในในใจผมนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนผมเองก็จะเป็นที่รู้จักในฐานะของหัวหน้าแคน จี แซด ที หรือกลุ่มเกียนโซนไทยแลนด์นะครับ ถ้าใครยังพอจำกันได้หรือคุ้นๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงของยุค Battlefield ภาค สี่ พอดี แล้วก็น่าจะเป็นภาคที่สุดของเกม Battlefield แล้วด้วยเหมือนกัน ก็วันนี้นะครับก็ภาค หก เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรอก แต่ว่ามาทำคลิปลงให้ช่องลูกนะครับ พอดีลูกชายอยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ก็เลยมาทำคลิปลงไว้ให้นะครับ ลูกชายก็เพิ่งจะ แปด ขวบเอง แต่พอเล่นเกมแนว เอ ฟ พี เอส ได้บ้างแล้วนะ พวก Counter Strike นะครับ แล้วก็เคยพามาลองเล่น Battlefield ภาค หก เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็น l e s e c นะครับ แล้วก็เล่นในหมวดกันเลดก็พอเล่นได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปเล่นกับลูกให้ดูให้ติดตามกันอีกทีหนึ่ง ก็ยังไงฝากช่องนี้นะครับ เป็นช่องของลูกชายไว้ด้วยนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้มีคลิปดีๆ ใหม่ๆ ก็จะมาอัพให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเล่น multiplayer ในโหมด BREAKTHROUGH นะครับ สนุกสนุกขำๆสักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วด้วย ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดู โอ้สามคนเอง น่าจะบอทซะส่วนใหญ่ครับ ผมเล่นอะไรดี เมื่อกี้ผมลืมดูเลยว่าเป็นฝ่ายบุกหรือฝ่ายรับ Support Support จะเล่น Engineer ดี เวลผมก็ร้อยสี่สิบกว่าครับตอนนี้ แต่เล่นไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนยังพอเล่นได้ แต่ด้วยณปัจจุบันอายุผมเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ มองจอนานๆแล้วแสบตาน้ำตาไหลครับ สตาร์ท ยี่สิบสี่ player นะครับ เดี๋ยวรออีกหน่อย ตอนนี้คนเข้าเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ใช่บอท แต่เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะเติมบอทเข้ามาแทน ขออีกสี่คน เติมบอทเข้ามาแล้วนะ ผมชอบเล่นในโหมด BREAKTHROUGH นะ เพราะว่ามันดันกันสนุกดี Conquest ในภาคนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมมองว่า map มันแคบแล้วมันยาว อ๋อ เป็นฝ่ายรับ เอ๊ะ อ๋อ ฝ่ายบุก ฝ่ายบุกครับ ทีมดีก็สนุกนะครับ ถ้าทีมไม่ช่วยดันก็เซ็งนะครับ เกมนี้ในโหมดของ BREAKTHROUGH โอ้โห มาดูกันต่อ เพื่อนไปแอบอยู่รอบนอกเลย ยิงฟันไป โอ้ย โอ้โห เข้ายึดอยู่คนเดียว เพื่อนหายหมด <laughs> ถังน้ำมันระเบิดนี้ได้มาตัวง โอ้ไม่มีใครเขาช่วยยึดเลยอ่ะ ผมเพิ่มเสียง master ก่อนนะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยผมลืมผมเบาเสียง master volume ไว้ เอ้าไม่ได้เอาที่ชุบมา ลืม
You're gonna be alright.
สร้างควันพังตัวนั่น อุ้ย ปาระเบิดปิด <laughs> ไปเข้าไปยึด อืม มาข้างหลังผมไม่เห็น สิบเจ็ดคิว เติมควัน เติมควัน โอ้ย เฮ้ยแล้วเพื่อนผมไปไหนกันหมดเนี่ยไม่มีใครบุกไม่มีใครดันเลย อยู่ข้างนอกกันหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหอยู่ทุกรอบ ดูดิเพื่อนผมไม่เข้าดันเลยอะไม่เข้ายึดเลย ลำบากต้องชุบอีก ไปดันเข้าไป โอ้ย โอ้ยระเบิดไฟ โอ้ย โอ้โหวิ่งมาเจอรถ รถถัง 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 ถอย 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 ขับต้องคอยระวังแอนตี้แทงที่พื้นด้วย ผมจะชอบยิงทำลายพวกผนังนะ ให้มันแอบไม่ได้ เพื่อเราจะได้บุกง่ายๆ อ้าว เมื่อกี้มันล่วงหลังคาลงไป แอบอยู่บนหลังคาเต็มเลย อุ้ย เดี๋ยวเราเข้าไปแอบใน เอ แอบก่อน แอบก่อน <laughs> เอ๊ะ ผมยิงบอทไม่ตายวะเมื่อกี้ ไป บุก เราเข้าไปยึดซีกันต่อ อยู่บนหลังคาเต็มเลย ขึ้นไปเก็บบนหลังคาก่อน แอบลอย แอบลอยบนหลังคา มีไหม เสีย แอบ วิ่งรถถัง ผมไม่เห็นรถถัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นรถถัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบ โอ้ยังเห็นผมอีกอะ สงสัยจะต้องเปลี่ยนไปยึด บี ก่อน sniper อยู่ตรงนู้น อ้าว โอ้โห จบเลย สงสัยผมจะต้องไปเล่น Engineer นะ เพราะมีรถถังอยู่ ไม่มีใครทำลายรถถังเลย นี่รถถังอยู่ตรงจุด B อ้าว โอเค เกิดกับเพื่อนได้ละ ไปยึดสีจุดสุดท้าย โอ้ย ข้างบน ข้างบน เกือบไปแล้ว โอ้ยสามสองยึดไม่ลง อุ้ย ไฟ เอ้ยลูกผมหมด โอเค โอ้ จะชนะอยู่แล้วบีโดนยึดคืน ไปเอาบีคืน โอ้โห เวกเตอร์เหมือนกัน เค วี เก้า เป็นปืนที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดใน เอส เอ็ม จี ละ มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ดีกว่าแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ไม่ไม่ค่อยชอบใช้ เพราะกระสุนมันน้อย โอ้ย เอา B ก่อนก็ได้งั้น A มีรถถังไปคุมแล้ว โอ้ย ไฟไหม้ <laughs> ไฟก็ไหม้ศัตรูก็มา เอ๊ะรถถังผมมันไปไหนเนี่ย รถถังมันไม่อ๋ออยู่นี่ เพื่อนไม่ดันนะเพื่อนไม่ดันเล่นยังไงก็แพ้ รถถังไปแคมป์ไม่ช่วยดันให้ เล่นจากตอนแรกจะชนะอยู่แล้ว แล้วก็ไปแคมป์กัน ผมได้ยินเสียงคนวิ่งข้างหลัง มาข้างหน้าแล้ว <laughs> แลกกัน ผมปาระเบิดมันตาย มันยิงผมตาย โอ้โห มีสองตัวอีก ผมเซ็งกับรถถังฝั่งผมมากเลย รถถังฝั่งผมหายไปไหนกันไม่รู้ เหลือบีคิง โอ้โห ซีโดนคืนอีกแก เอ๊ะมันระเบิดไฟเผาผม จะได้ถึงหกสิบตัวไหมนี่ ยี่สิบตัวสุดท้ายผมยึดไม่ได้ฝั่งผมแพ้ละ โคตรเซ็ง อืม จริงๆน่าจะชนะนะครับ แมตช์เนี้ย โอกาสยึดได้ก็ต้องหลายที ผมเอารถถังไปดันดูไม่รู้จะทันหรือเปล่า เจ็ดคิวโอ้ยไม่ทันแน่เลย ยึดแค่ บี จุดเดียวเอง โอ้ยบั๊กเกม มันเป็นบั๊กเกมไหม ได้ไหมชนะไหม โอ้ แพ้แน่เลย เพื่อนยึดอยู่นะเพื่อนยึดอยู่น่าจะได้ บียึดได้แล้วไปลุมซี ไปลุมซี ชนะเฉยเลย สนุกครับสนุกครับแมตช์นี้ สนุกเลย ขึ้นเบสทีมนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ